ลองแบบพี่โอ๋ดิ เอา
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เฮ้ยได้รอพี่โอรอได้เว้ยรอได้พี่โอชอบทำท่านี้
ไม่ได้เลย ว่าเป็นปาฏิหาริย์ โดนแน่บอกแค่เนี้ย
โดนอะไรวะ
พูดถึงคนที่สามอ่ะ
เออ
จะบ้าเปล่าเพื่อนกัน
นั่นแหละ
แหมแล้วเมื่อกี้ มาริวโว้โว้อยู่ในห้องอ่ะ
เอาเขาบอกว่าทำเหมือนมาริวไง
ก็ก็ทำเหมือนพี่โอ๋ไง
อันนั้นคือเอาเอามาริวมาทำด้วยไงแบบแบบเรียนแบบมาริวแบบว่าเอามาในเพลงไง
อ๋อ
เออ มันถึงยกตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยเพลงมาริวร้อง
ไม่ที่เราทำนี่คือเป็นความหมายในแง่ดีนะ
อืม
คือพี่โอ๋เป็นคน feeling ดี
ยังไงยังไง
ฮะ
ทำยังไง
ทำ โดนแน่ๆพี่โอ๋โดนแน่ เราโดนแน่
ตอนใช้แต่โดนด่าแน่ จะเดินวนทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปก่อนไปก่อน
เอ้า
ไม่ใช่ไปรอพี่โอ๋เดี๋ยวเดินเข้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปรอด้วยรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปรอพร้อมกัน
เดี๋ยวค่อยทาครีมยังไม่นอน
เดี๋ยวไปรอรอพร้อมกัน
เออเดี๋ยวค่อยทาครีม
ล้างหน้าก่อน
โอ้โหเอ้ยค่อยทา
รอไม่ได้ไงวะ
กี่ทีวะเนี่ย อีกเดียวสิบห้าทีแต่สามเซตอะ ปวดหลัง
พรุ่งนี้จะเริ่มออกกำลังกายจริงจังแล้ว
มาดี
พูดเหมือนแบบมัธยมเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ ยังไม่ออก
การออกกำลังกายไหมต้องทำเลยพูดมันก็จะไม่ได้ทำ
เสร็จเสร็จเร็วๆดิ
เดี๋ยวดิเฮ้ย พี่โอ๋หนีไปปะล่ะ พี่โอ๋จะหนีล่ะ เฮ้ยต้องต้องเลียนแบบหลายๆคนนี่แล้วไปแกล้งเอามาดูไปแล้ว เลียนแบบเป็นหญิงดิพี่โบ๊ท
นี่แล้วไง
ต้องความขนาดหน่อยอย่างนี้
เสียงอย่างนี้มาก
ได้ยินเสียงที่มัน รู้ว่า เอาเป็นว่า
What?
พี่รู้จักศิลปินคนนี้ป่ะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
ชอบทำท่าเนี้ยชอบร้องทำท่าเนี้ย
ไม่มีสิ่งไหน ดีนะ เออไอพวกนี้ มาเร็วไม่ต้องมาขอให้ฉันแต่งเพลงนะฉันไม่ช่วยแกแล้ว
เฮ้ยมันหล่อว่ะ
ให้มันหล่อเว้ย
ไม่หล่อแล้ว
หน้าบานมากเลย อาบน้ำหมดแล้วเหรอ
วันนี้ได้แชทไหมเนี่ย
วันนี้เป็นจะเป็นเราเหรอไม่น่าใช่เรามั้ง
ทำไมไม่ดูของมาดู
ไม่เล่นแล้วเหรอริว
โอ้แป๊บนึงนี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นเล่นเดี๋ยวจะแต่งเพลงก่อน
แต่งเพลงแล้ว พี่ชอบเพลงพี่วิกแล้ว